会的啊，它是暖的，但是它是干干的。
哎呦，
哦，颜色
เก็บ
统一的啊。
ไปดูลูกที่
ดู ไม่อยากเหรอ
啊，แล้วมาเก็บ看现场直播，我们是看现场。
蛮不错的，对呀，
大家都能演绎，好就这样去说，因为他们来不及去对啊，
对，
这样是 A 国先下咯，A B 国下 C。
ไอ้ที่ชอบนั่นเองตอนก็ไอ้ภาคบังคับเรา
ได้เลยดูพี่เขาขับเลยไหมเมื่อกี้เขาถอยหลัง
โอเค โอ้ยาดีเดียวไหนน้อง
Nang sungguh.
กว้างกว้าง
Nah, tek lah.
Belah lu kali gini video.
Yang lupa seorang kaki ya.
Oh, 来路。 Hah? Siapa apa?
Apa?
นะครับ
Ha ni ha. Mi enak ki.
ยังจะใจอ่ะโบยังอีไอ้กัวหอยยาวแล้วอีไปกัวแล้วอีเขาเป็น
ข้างบนเลย
ตรงนี้ก็วนลงได้
แต่ทีนี้มันเลี้ยวมาตรงนี้ วนได้
แล้วทำการตลาดออนไลน์เนี่ยคือจริงๆต้องยอมรับว่าคนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็คนที่ชอบกินทุเรียนมากๆเขาก็จะรู้จักมูซังคิงเนาะการที่เราทำตลาดออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยเพิ่มมูลค่านะคะในการขายมากยิ่งขึ้น แล้วก็คนที่ไม่เคยได้กินเนี่ยเขาก็อยากจะลิ้มลองคือทำให้แบบแตะในเรื่องของการซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะปกติเนี่ยครับถ้าเป็นการส่งลงใช่ไหมคะก็จะเป็นการส่งออกนอกเนาะหรือไม่ก็ส่งออกบางพื้นที่ทำให้หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กินแล้วคือทำให้ประมาณว่าทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงทุเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จริงๆแล้วนะคะมูซังคิงนะคะต้องยอมรับว่าที่สวนเนี่ยก็จะเป็นสวนแรกๆนะคะ ที่เปิดในพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนาะซึ่งผลผลิตเนี่ยเวลาการออกเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างที่จะสูงมากทำให้คนเนี่ยจะกินเนี่ยก็จะได้แค่บางเฉพาะกลุ่มนะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากนะคะทำให้มูซังคิงของเราเนี่ยราคาก็จะแบบลงมานะคะทำให้ทุกคนเนี่ยได้แตะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกรด A นะคะคืออยู่ที่ประมาณ 3-4 โลนะคะ ก็อยู่ที่กิโลละ 400 บาทนะคะ แล้วก็เกรด B เนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ต่อกิโลเนาะแล้วก็เกรด C เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200 บาทค่ะ แต่ที่นี้เนี่ยหลายคนก็บอกเอ้ยถ้ามูลค่าสูงเกินไปเนี่ยทางสวนนะคะ ก็มีการจัดโปรโมชั่นนะคะ จัดแบบลูกตกไซส์นะคะ ก็คือจะเรียกว่าลูกป๊อกแป๊กนั่นเองลูกเซตนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลนะคะ จะราคาแบบเหมาๆสัก555 บาทนะคะค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่อยากจะให้คนเบตงได้ลิ้มลองกันเนาะเพราะว่าเราก็เป็นคนเบตงแล้วก็มูซังคิงก็ปลูกที่เบตงเยอะมาก ทางสวนนะคะก็จะมีการจัดโปรโมชั่นแบบว่า 3 ยุม 100 บาทนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ที่โรงแรมโมเดิร์นไทยนะคะ แล้วก็เราจะอัปเดตให้ทางเพจบ้านสวนหมอกค่ะ จริงๆแล้วเหมือนการทำทุเรียนนะคะ ไม่ได้ขึ้นแค่แบบเจ้าของสวนเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้คนในชุมชนในพื้นที่เนี่ยได้มีอาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของตลอดระยะเวลาเนี่ยเราก็จะมีเกษตรกรเนี่ยดูแลตลอดทั้งปีนะคะเพราะทุเรียนเนี่ยจะต้องมีการดูแลในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นการสร้างรายได้นะคะ ให้กับน้องๆที่หารายได้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะที่ว่างที่ทำงานประจำแล้วเสาร์อาทิตย์ว่างแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการเก็บทุเรียนเนี่ยเขาก็จะมาเก็บทุเรียนกันนะคะ แล้วก็จะได้ผลผลิตทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินเอยในส่วนของการแพ็คของเนาะเราก็จะใช้คนในพื้นที่เบตงทั้งหมดทำให้ในช่วงระยะเวลาที่ขายมูซังคิงเกือบ 2 เดือนเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีรายได้จากการขายทุเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
มูซังคิงนี่มันเป็นทุเรียนบ้านแต่มันดูไม่ยาก มันเด่นที่ว่าดูที่เส้นนั้นน่ะเส้นพูที่ห้าเส้นนั่นน่ะ ตรงนั้นแหละที่ว่าดูสำคัญที่สุดครั้งแรกก็ ผิวต้องแห้ง ขั้วต้องแข็งบวม เสร็จแล้วก็เสียงต้องเคาะลงสำคัญที่สุดถ้าสุกนี่ มัน เคาะหลวมเคาะหลวมเคาะเบาอ่ะแบบเคาะลงอย่างเดียว มันต้องดูโดยรวมของต้น แล้วก็สถานที่อะไรต้องดูหมด มันแล้วแต่ความชอบอ่ะเห็นเขาว่าคนมาเลเขาชอบลูกเละใช่ไหมเขาชอบแบบอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าคนไทยชอบลูกเคาะลูกเคาะก็อีกรสชาติหนึ่งคือมันได้ความรู้สึกแบบคนละแบบกัน